ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 22 มีนาคม 2565 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผรุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตามากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ทาลนะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล 10 ประการนี้ ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ 10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ 10 เจริญบารมี 10 เจริญบุญญกิริยาวัตถุ 10 เจริญโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่รวมทั้งเจริญกุศลเข้าถึงสรณคมและสมาทานอาหารในกุศลศีล มีการศึกษาธรรมฟังธรรมและปฏิบัติธรรมร่วมกันไปในขณะที่มีการศึกษานั้นละค่ะอันเป็นไปในสิกขาสามก็คือ เดินตามทางมรรคแปดเพื่อเข้าถึงอริยมรรคใช่ไหมคะ เราจึงพยายามรื้อถอนมิจฉาทิฏฐิด้วยสัมมาทิฏฐิในการศึกษาตั้งแต่รูปปรมัตถ์ไปจนถึงเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณในขณะนี้ก็ร่วมกันรื้อถอนสังสารวัฏโดยการศึกษาในปรมัตถสัจจะด้วยการกระจายรูปออกมาในภาวะต่างๆร่วมกันศึกษาว่ารูปนั้นมีลักษณะอย่างไรซึ่งได้กล่าวไปแล้วหลายรอบแต่เนื่องจากว่าเราควรที่จะรู้ชัดยิ่งขึ้น ว่าทุกขอริยสัจอันเป็นไปในเรื่องของรูปธรรมนามธรรมนั้นเป็นสุตตมยญาณเป็นญาณอันดับแรกของสาวกทั้งหลายผู้ปรารถนาจะกระทำกิจแทงตลอดในอริยสัจสี่ ในการศึกษาไม่ว่าจะในเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ตามนั้นก็คือโลกิยะอภิญญาซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรามักจะคิดว่าก็คือการแสดงฤทธิ์แต่ปัญญาที่เป็นไปด้วยการศึกษาในเรื่องปรมัตถสัจจะทั้งปวงนั้นเป็นโลกิยะอภิญญา เป็นปัญญาญาณที่จะต้องรู้ต้องเข้าใจใช่ไหมคะจึงจะก้าวไปถึงโลกุตระอภิญญาได้เพราะนี้คือทุกขอริยสัจที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แทงตลอดแล้วทรงแสดงทางอันประเสริฐนี้ให้กับหมู่พระอริยสาวกทั้งหลายในอดีตซึ่งได้ตรัสรู้กันไปแล้วจึงเป็นทางดำเนินเพื่อเข้าถึงความเป็นผู้พ้นทุกข์ค่ะเราจึงเป็นผู้เดินตามทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางไว้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนให้ประพฤติตามในทุกขอริยสัจเหล่านี้เมื่อศึกษาเมื่อไหร่ก็ได้รู้ว่านี้กำลังศึกษาในเรื่องของทุกขอริยสัจศึกษาในเรื่องของสัจจะในเรื่องของความจริงที่พระอริยเจ้าทั้งหลายได้ดำเนินไปแล้วตามทางนี้โดยท่านได้ทำกิจในญาตปริญญาซึ่งขณะนี้เราก็กำลังทำกิจอยู่ ทั้งในเรื่องของการศึกษาให้เข้าใจแค่คิดได้อย่างนี้ก็เป็นบุญใหญ่แล้วใช่ไหมคะว่าเรานั้นอยู่ในลู่ทางอันประเสริฐที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางไว้ให้เรานั้นได้เดินตามในทุกขอริยสัจเพื่อกำหนดรู้โดยญาตปริญญาตีรณปริญญาและปหานะปริญญาซึ่งเป็นที่สุดแห่งทุกข์ได้ตามลำดับไป ค่ะว่าโดยความหมายของรูปซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วแต่จะกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโดยความหมายแห่งรูปนั้นมี7คือรูปหมายถึงรูปขันธ์ดังบาลีว่า รูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในภายนอกหยาบละเอียดทรามประณีตทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ไกลรูปทั้งหมดนี้เรียกว่ารูปขันธ์อยู่ในอภิธรรมวิภังค์ข้อที่2ค่ะ2รูปหมายถึงรูปภพดังบาลีว่าเจริญมรรคมรรคในที่นี้ท่านหมายถึงอุบายเป็นเครื่องบรรลุเพราะคำว่ามรรคนั้นเนี่ยแปลว่าทางดำเนิน อันเป็นการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงรูปพรหมหรืออรูปพรหมหรือเป็นทางดำเนินเพื่อออกจากภพทั้งปวงอันหมายถึงมัชฌิมาปฏิปทาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในที่นี้หมายถึงรูปภพซึ่งเป็นการดำเนินไปสู่รูปภูมิทั้งหลายนี้ก็มีอยู่ในธรรมสังคณีค่ะข้อ417ข้อ3รูปหมายถึงนิมิตกสิณดังบาลีว่า ไม่สำคัญรูปในภายในย่อมเห็นรูปในภายนอกนี้มีอยู่ในธรรมสังคณีข้อ183ข้อที่4รูปหมายถึงปัจจัยดังบาลีว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอกุศลธรรมอันลามกย่อมเกิดขึ้นเพราะปัจจัยนั้นคือรูปของตนดังนี้ ข้อ5รูปหมายถึงสรีระด้วยบาลีว่าสภาพอันอากาศแวดล้อมแล้วก็ถึงการนับว่ารูปนั้นแหละนี้ในมัชฌิมานิกายมัชฌิมาปัณณาสข้อ346ข้อ6รูปหมายถึงสีดังบาลีว่า จักขุวิญญาณย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุและรูปนี้ในอรรถกถาอายตนะวิภังค์ข้อ7รูปหมายถึงสวดทรงดังบาลีว่า ผู้ถือรูปเป็นประมาณเลื่อมใสแล้วในรูปนี้ในปุคคลบัญญัติข้อ133ค่ะเพราะฉะนั้นคำว่ารูปจึงมีหลากหลายความหมายที่ต้องนำมากล่าวซ้ำเพื่อให้เราเข้าใจเมื่อไปศึกษาในพระไตรปิฎกต่างๆนั้นเราจะต้องตีความหมายออกตามนั้นจะไม่ลังเลสงสัยเลยว่าพระองค์ทรงแสดงตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงรูปขันธ์หรือหมายถึงรูปภพหรือหมายถึงปัจจัยหรือสรีระทั้งหลายเหล่านี้ค่ะมาโดยนัยยะ7ประการอธิบายเรื่องรูป รูปปตีติรูปังธรรมชาติใดย่อมแปรผันคือย่อมถึงความพิการด้วยวิโรธิปัจจัยที่มีเย็นและร้อนเป็นต้นหรือว่าอันวิโรธิปัจจัยมีเย็นและร้อนเป็นต้นให้ถึงความพิการเพราะเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่ารูปอันเป็นรูปปรมัตถ์เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าย่อมแปรผันเพราะเย็นบ้าง ย่อมแปรผันเพราะร้อนบ้างดังนี้เป็นต้นก็ความเกิดขึ้นแห่งรูปที่ผิดแผกกันในเมื่อมีการประชุมแห่งวิโรธิปัจจัยมีเย็นเป็นต้นชื่อว่าความแปรผันในรูปสังคหานี้ ในสัมโมหะวิโนทนีขันธวิพังกล่าวไว้ว่าธรรมะที่ชื่อว่ารูปด้วยอรรถว่าย่อยยับและอื่นๆนะคะ สมดังพระดำรัสที่ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่รูปย่อมย่อยยับไปแลฉะนั้นจึงเรียกว่ารูปเพราะเหตุไรเพราะรูปย่อมย่อยยับเพราะเย็นบ้างเพราะร้อนบ้างเพราะหิวบ้างเพราะกระหายบ้างเพราะสัมผัสเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานบ้างเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อมีเหตุปัจจัยให้รูปสลายอันเกิดจากเหตุที่ทรงกล่าวนี้แล้วก็ยังมีเหตุปัจจัยที่ทำให้รูปเหล่านั้นเกิดไม่มีอยู่ก็ทำให้รูปเหล่านั้นสลายไปด้วยในปรมัตถทีปนีกล่าวว่ารูปมีการแตกสลายเป็นลักษณะนี้คือเราต้องจำไว้เลยเพื่ออะไรในการใส่ใจอย่างนี้เราจะได้เข้าใจว่ารูปเรานั้นไม่มีและที่สำคัญรูปนั้นย่อมมีความแปรปรวนและมีความแตกทำลายไป เช่นหัวใจซึ่งเป็นกลุ่มก้อนแห่งธาตุดินที่เราเข้าไปยึดมั่นว่าหัวใจของเรานั้นแท้ที่จริงก็คือธาตุดินย่อมมีความแตกสลายไป ตา หู จมูก ลิ้น กาย ซึ่งเป็นองค์ประกอบรวมๆของธาตุสี่ธาตุนั้น ก็มีการแตกสลายเพราะเป็นรูป ซึ่งเป็นทุกขอริยสัจที่เราต้องเข้าไปกำหนดรู้ค่ะ นั้นคือสิ่งที่ยากที่สุดที่จะไปกำหนดรู้ว่านี้คือทุกขอริยสัจรวมประกอบประชุมกันเป็นรูปเป็นก้อนเป็นแท่งและเป็นก้อนทุกข์และต้องมีการแตกสลายไปซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วที่เราต้องเข้าไปกำหนดรู้ในทุกขอริยสัจ เมื่อมีแล้วย่อมไม่มีเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ในรูปทุกรูปที่เราคิดว่ามีและเคยมีจักไม่มีในที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นในลักษณะของรูป แปลไว้ชัดเจนในลักษณะคือมีการแตกสลายเป็นลักษณะ เมื่อเราค่อยๆน้อมทำความเข้าใจนะคะเราจะค่อยๆรับได้ทนได้และเป็นผู้เข้าไปรู้ลักษณะของทุกขอริยสัจเมื่อรู้รูปก็สามารถจะรู้สิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่รูปก็คือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเพราะสิ่งใดที่เป็นทุกขอริยสัจก็เป็นอย่างนี้เกิดมีแล้วตั้งอยู่และในที่สุดก็ต้องดับไปและจริงๆแล้วการเกิดของมันนั้นเกิดสืบต่ออยู่ตลอดเวลาแต่การที่เรามีปัญญาน้อยจึงไม่สามารถกำหนดเข้าไปในจุดนั้นๆได้พระองค์จึงทรงแสดงให้กำหนดในลักษณะที่อาจจะดูแล้วยาวหน่อยเช่นเมื่ออยู่ในที่มีแดดในที่สุดก็จะเข้าไปที่ที่ไม่มีแดดเหล่านี้เป็นต้นเช่นเดียวกันค่ะรูปที่เคยคิดว่ามีและดีอยู่เช่นตาในที่สุดก็มีการแตกสลายจากไม่มีโรคตาคือฝ้ามัวทั้งหลายนั้นก็จะค่อยๆฝ้ามัวและในที่สุดก็มืดสนิทไปค่ะเมื่อเรามารู้สัจจะคือความจริงคือทุกขอริยสัจเป็นเช่นนี้เราจะได้ยอมรับได้และที่สำคัญคือ เป็นการเข้าไปกำหนดรู้ความจริงซึ่งความเห็นถูกเหล่านี้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรล่ะคะก็มันเกิดที่หทัยวัตถุซึ่งปกติแล้วเป็นที่อยู่ของอกุศลความไม่รู้แต่เมื่อใส่ความรู้เข้าไปเรื่อยๆก็จะเป็นที่ตั้งของความเห็นถูกซึ่งข้อนี้ก็เป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดแล้วนะคะความเข้าใจถูกรู้ถูกเห็นถูกนั้นคือปัญญาเริ่มแรกที่ควรจะมีแล้วการที่เราได้ไปกำหนดรู้เหล่านี้เอาไว้จึงเป็นความน่ายินดีเป็นความรอบรู้ในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราจะพ้นจากทุกข์ได้ก็ต้องศึกษารอบรู้ในสิ่งที่พระองค์ทรงแสดง เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคร่ำครวญว่า ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ค่ะเมื่อเราถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะเราก็ต้องมีพระธรรมนี้แหละค่ะเป็นสรณะเพราะพระองค์ตรัสไว้ก่อนการปรินิพพานว่าพระธรรมเป็นพระองค์ใช่ไหมคะเมื่อเราค่อยๆเข้าไปกำหนดรู้จึงเป็นบุญใหญ่ที่ผู้มีบุญเท่านั้นได้เข้าไปรู้ความจริงในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้และนี้คือลักษณะของรูปต้องเป็นอย่างนี้จะเรียกว่าผมขนเล็บฟันหนังหรือจะเรียกว่าดีเสลดน้องหรือจะเรียกว่าลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำหรือไฟอุ่นไฟชราไฟป่วยไข้ที่สุดก็มีการแตกสลายด้วยปัจจัยนั้นดับไปหรือจะด้วยวิโรธิปัจจัยคือความเย็นร้อนซึ่งเกิดขึ้นภายในบ้างภายนอกบ้างเหล่านี้เป็นต้นเมื่อเราศึกษาเข้าใจนั้นความลังเลสงสัยในการปฏิบัติก็จะลดลงเราสามารถเข้าไปกำหนดได้ในขณะที่ปัญญามันเกิดขึ้นค่ะไม่ต้องรอเวลาว่าต้องไปปฏิบัติที่โน่นที่นี่แต่ลืมไปว่าในชีวิตส่วนใหญ่นั้นคือชีวิตที่เป็นปกติอยู่ที่บ้านซึ่งปัญญาญาณก็เกิดได้ใช่ไหมคะก็เร่งกำหนดรู้เลยค่ะเช่นผมปรากฏชัดขึ้นมาในปัญญาก็ให้เข้าไปรู้เลยว่ามันเกิดด้วยเหตุปัจจัยและเมื่อเหตุปัจจัยหมดไปสิ่งเหล่านี้ก็ต้องดับไปและมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้นานอย่างที่ปรารถนาอย่างที่คิดความเห็นถูกที่เกิดขึ้นนี้ล่ะค่ะ เป็นการละสมุทัยและความเห็นถูกนี้แหละจะเป็นการดำเนินไปแห่งมรรคองค์อื่นๆเช่นสัมมาสังกัปปะก็คิดถูกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ถูกต้องอาชีพก็ถูกความเพียรถูกการมีสมาธิตั้งมั่นและในที่สุดเข้าถึงสมาธิที่ตั้งมั่นในมรรคค่ะจึงเป็นอริยมรรคขึ้นมาได้จึงเป็นเรื่องที่เรานั้นอย่ารอช้าเลยค่ะเวลามีน้อยและที่สำคัญขณะนี้ จิตที่มีความแข็งแรงที่ยอมรับได้เหล่านั้นก็มีอยู่ แล้วเราจะไปรอเมื่อไหร่คะกำหนดตอนนี้เลยค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ